การยึดอำนาจเมื่อปี ห้าเจ็ด แน่นอนเราก็เห็นกปปสออกมาชุมนุม แต่หนึ่งในปมที่มันเป็นตัวเร่งเชื้อไฟก็คือการที่คุณยิ่งลักษณ์หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เพราะไปย้ายคุณถวิล หลายๆคนก็มองเชื่อมโยงว่าเนี่ยมันเป็นขบวนการเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิด ว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ต้องเข้ามายึดอำนาจโดยเริ่มจากการที่เขี่ยนายกออกจากเก้าอี้ก่อน คุณถวิลอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับเดี๋ยววันนี้ได้พูดละ
ผมผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับก็คือไอ้เรื่องสมคบคิดเนี่ย สมคบคิดที่คุณวรได้พูดถึง
มีม็อบเสร็จปุ๊บมีคดีเอานายกออก
อืม ไอ้อย่างเงี้ยผมไม่ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่กรณีสมคบคิดกันเพื่อเอาผมออกแล้วคนอื่นมาแทนแล้วก็ไป ไปตั้งทางสำนักงานตำรวจเนี่ยผมปักใจเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งที่ผมเชื่อผมเห็นแต่ว่ามันไม่มีพยานหลักฐานเป็นหนังสือเป็นอะไรชัดๆออกมาเนี่ยมันคืออย่างนั้น ผมถึงติดใจว่าให้คดีผมถึงที่สุดเนี่ยแต่ว่าไอ้ทฤษฎีสมคบคิดกันว่า ให้เกิดการประชุมนุมประท้วงนะแล้วก็ไม่มีทางออกทหารเข้ามาเนี่ย ผมผมบอกได้อย่างเดียวนะครับว่าในช่วงนั้นผมทำงานกับทหารมาหลายผมทำงานกับทหารมาตลอดใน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 การทำงานความมั่นคงเนี่ยทหารกลัวการปฏิวัติมากที่สุด แม้แต่ปีห้าเจ็ดก็ตามแม้แต่สมัยที่คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เป็นเป็นหัวหน้าคณะคสชนี่ก็ตามเลยนะ ทหารกลัวการปฏิวัติมากที่สุดไม่ได้กลัวว่าปฏิวัติไม่สำเร็จ นะแต่กลัวว่าปฏิวัติแล้วไปยังไงต่อ ผมมั่นใจในขณะนั้นเนี่ย พลเอกประยุทธ์เองไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องยึดอำนาจ เห็นความพยายามหลายครั้งนะครับผมผมก็อยู่ในส่วนของกปปสด้วยเห็นความพยายามหลายครั้งที่จะมีการพูดคุยเพื่อหาทางออกแต่มันไม่มีทางออก ไม่มีทางออกในที่นี้ผมหมายความว่าอาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้นะทั้งฝ่ายที่ชุมนุมชุมนุมประท้วงและฝ่ายที่ อยู่ในอำนาจ ก็ต่างคนขิง
ไม่ถอย
ขิงก็ลาปะขาก็แรงไม่ไม่ถอยด้วยกันทั้งคู่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วย
คือถ้าไม่สุดจริงๆ
ครับ
ในฐานะคนที่เคยทำงานกับทหารมาไม่เข้ามา
ผมผมไม่คิดว่ามีการ
แล้วก็ไม่ได้มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
อ่าฮะอย่างนั้น
ก่อม็อบก่อนสอยนายกด้วยคดีในศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เข้ามายึดอำนาจไม่คิดว่ามีแบบนั้นถ้าเทียบกับกรณีของตัวเอง
อ่าผม
การย้ายออกจากตำแหน่ง
ผมว่าอย่างแรกน่าเชื่อถือว่าคืออย่างอย่างที่ต้องผลโดนโดนพ้นจากตำแหน่งกันน่าน่าเป็นมาได้มากมากกว่า
อ่ะเดี๋ยวไว้รอดูนะครับว่าอัยการจะมีท่าทีเรื่องนี้อย่างไรหรือจะ จบคดีไปก็ปลดล็อกคุณยิ่งลักษณ์อีกหนึ่งคดี
นอกจากเรื่องที่ว่าทำไมถึงผมถึงอยากให้ไปถึงที่สุดเนี่ยนะผมก็เห็นว่า คือขณะนี้ กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยนะคุณวรก็เห็นแล้วนะครับเรื่องที่เรื่องที่สระแก้วเรื่องที่อรัญญประเทศก็ดีเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของคนว่ากระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนจะเป็นตำรวจก็ดีหรือ ดี เอส ไอ หรืออะไรก็ดีที่มีหน้าที่อย่างนี้มาถึงอัยการมาถึงศาลแล้วก็ไปถึงราชทัณฑ์เนี่ยทั้งกระบวนการเนี่ยมันมันมีอะไรที่คนเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจอาจจะยังมีอยู่บ้างในส่วนที่ศาลที่คนอาจจะยังยังรู้สึก
ให้ความเชื่อถือ
ยังสบายสบายใจอยู่บ้างผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้กรณีนี้เนี่ยไปไปสร้างรอยด่าง ว่าอยู่ๆก็ปล่อยให้คดีมัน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 หมดอายุความไปโดยที่ไม่ไม่ยื่นอุทธรณ์ก็ไปไปซ้ำเติมให้ทางทางอัยการซึ่งเขาควรจะได้เป็นน่าเชื่อถือให้กับคนในสังคมนี้ในขณะที่ในสังคมนี้กำลังตั้งคำถามว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมตรงไปตรงมามาตรฐานเดียวกันหรือไม่ ในหลายๆเรื่องนะฮะและเรื่องใหญ่ๆคุณวรวิทย์ก็ทราบแล้วเรื่องใหญ่คืออะไรเนี่ยนะฮะผมก็ไม่อยากพูดถึง
ชั้นสิบสี่ใช่ไหมชั้นสิบสี่ใช่ไหมที่จะพูดเนี่ย
ครับครับก็ก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าพูดสักนิดก็ได้ว่าก็ก็เป็นกรณีที่ที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ขณะนี้ก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นขึ้นอีกอันที่สองก็คือผมกำลังคิดว่า เรื่องนี้ถ้า ถ้ามันจบโดยที่ว่าการย้ายผมโดยมีความเคลือบแคลงอย่างนี้นะไม่มีเจตนาพิเศษแต่ว่ามันมองเห็นการการวางการวางหมากวางแผนกันอยู่ที่จะให้มาทดแทนกันอย่างนี้นะ ไม่ผิดเนี่ยนะ ไม่ผิดเนี่ยต่อไปเนี่ยข้าราชการจะอยู่ยากลำบาก